สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผม ผมน้อยครับ ผมนัทวัฒน์นะครับ จาก ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ ปทุมธานีนะครับ ผมวันนี้ได้มีโอกาสมารีวิวรถยนต์ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เลยนะครับ เป็น Ranger มาในชุดแต่ง วายบอดี้ นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง จะพาลูกค้าไปชมกันนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะครับ
สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นรุ่น XLT เกียร์ออโต้นะครับผม หก สปีด เครื่องยนต์ สองจุดสอง ให้แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ราคา เก้าแสนสองพัน บาทครับผม แต่งในสไตล์ วายบอดี้ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดใหญ่กันแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ สีดำด้านนะครับ ตัดกับฟอนต์ FORD สีแดงครับผมไฟด้านหน้าจากโปรเจคเตอร์นะครับ เราเปลี่ยนให้เป็นไฟสไตล์ Mustang นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ตัว C ด้านล่างนี้เลยครับผม มาดูด้านข้างครับ อย่างที่บอกก็คือเป็นชุด วายบอดี้ ครับผม ยื่นออกมาจากตัวรถประมาณ สาม นิ้วนะครับ ทำให้รถดูมีมิติ ดูกว้างพอๆกับตัว Raptor ครับผม ซุ้มล้อก็จะเป็นชุดเดียวกันนะครับ ออกแบบมาให้ลงตัวพอดีนะครับผมช่วงล่างก็จะยก สอง นิ้วนะครับ พร้อมเหล็กกันโคลง ล้อแม็กก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะครับผม ขอบ สิบแปด ยางเป็นของ Monster เอ ที สาม ครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็ด้านบนก็จะมีชุดราวหลังคามาให้นะครับ กันสาดมาให้ตกแต่งให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาส่วนท้ายครับผมก็จะติดตั้งเป็นโรบาร์ฮาเกนนะครับ สีดำด้านทั้งหมดเลย ดีไซน์ก็จะประมาณนี้เลยครับผม พร้อมตัวหนังสือฮาเกนสีแดงครับ ยาวไปจนถึงทางด้านหลังครับผม พร้อมไฟดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับผม สำหรับไว้เป็นไฟเบรกหรือไฟจอดนะครับผม ไฟท้ายที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าก็จะเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งชุดเลยนะครับผม ตัวครอบฝาท้ายก็จะเป็นสีดำด้านตัดด้วย FORD สีแดงครับ กันชนท้ายเป็นของ Hammer พร้อมห่วงลากจูงสีแดงเข้ากับตัวชุด วายบอดี้ ได้พอดีครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับชุดแต่งที่ได้รับชมกันครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์ Ford ทุกรุ่น สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมฝากลูกค้ากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการนำเสนอรีวิวชุดแต่งรถยนต์ยี่ห้อ Ford นะครับผม เราก็สัญญาว่าจะนำคลิปนะครับ ชุดแต่งต่างๆ มาลงให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ